Kick.
สวัสดีครับสมาชิกหวยฮานอยทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมมีหวยฮานอยงวดประจำวันที่ สิบเจ็ด กันยายน หกสี่ นะครับ เป็น แนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับ เป็นสูตรสองตัวตรงนะครับผม สูตร สอง ตัวตรง ไปกับ บนบวกล่าง ซึ่งผมได้คำนวณไว้แล้วนะครับผม ทั้งสามฮานอยนะครับ มาเรามาครับคันนุคัดมาให้นะครับไว้พิเศษนะครับฮานอยพิเศษนะครับ ก็จะมี สี่สอง สองสี่ สี่สาม สามสี่ หนึ่งสี่ ส่วนฮานอยปกตินะครับ ก็จะมีศูนย์ห้า ห้าศูนย์ ศูนย์แปด แปดศูนย์ หนึ่งศูนย์ ส่วนนอย วี ไอ พี นะครับ วี ไอ พี ก็จะมี สองแปด แปดสอง สองสาม สามสอง หนึ่งสอง ประมาณนี้นะครับ เลขสิบห้าตัวนะครับ นอยละห้าตัวนะครับไปกลับ อย่าลืมเอาไปซื้อรวมกันไปเล่นรวมกันเลยนะครับ บางวันก็เอา ไปออกสับหน่อยกันนะครับ เอาปกติไปออกพิเศษเอาพิเศษมาออก วี ไอ พี แบบนี้นะครับ ผมจึงเน้นทุกงวดนะครับว่าให้เอาไปเล่นทุกหน่อยนะครับไม่เยอะนะครับสิบห้าตัวนะครับ บางวันก็เข้าตรงๆนะครับเข้าตรงหน่อยนะครับ ส่วนเลขเด่นเลขวิ่งนะครับเด่น วันนี้นะครับเด่นสี่ วิ่งสอง อย่าลืมตัวเด่นตัววิ่งนะครับ เป็นแนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับโชคดีทุกท่านสวัสดีครับ